เริ่มชั้นศาลได้ คุณมานาฟเดชมุก คุณอาชนามานาฟเดชมุก สามเดือนที่แล้วเนี่ยที่ทางศาลได้สั่งให้คุณสองคนอยู่ด้วยกัน และพยายามลืมความบาดหมางนั้น ทางศาลเนี่ยเชื่อว่าถ้าคุณทำแบบนั้น มันสามารถหยุดการหย่าร้างได้อย่างแน่นอน และก่อนที่ศาลจะตัดสินนั้นผมอยากจะถาม สามีภรรยาคู่นี้ก่อนว่าทั้งสองคนเนี่ย ยังมีความคิดที่จะ อยากที่จะแยกทางกันตามความต้องการหรือไม่ คุณอาชนา คุณปฏิเสธการหย่าในการว่าความครั้งก่อนคุณยังคิดเหมือนเดิมหรือไม่ ช่วยตอบศาลด้วยนะครับ
ท่านคะ ฉันต้องการหย่าค่ะ
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
แม่
นี่ฟังนี่ฟังโปรดฟังคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัดด้วยแล้วก็อย่าพูดแทรกศาลนะครับ คุณมานับ ผมอยากจะรู้คำตอบของคุณ ท่านครับ ผมขอพูดอะไรก่อนที่จะตอบคำถามของท่านได้ไหม อนุญาต ท่านครับผม ผมโชคดีมากที่ได้มีภรรยาแบบอาชนา เธอสนับสนุนผมตลอดช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ผ่านมา และตอนนี้เราได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน และก็ไม่มีอำนาจไหนบนโลกจะแย่งเราได้ เรารักกันมาก เราให้ความเคารพ ต่อกันและกันมากกว่าตัวเอง วันนี้ ถ้าอาชนาเห็นว่า เห็นว่าสมควรจะหย่า การหย่าก็จะเกิดขึ้น ผมต้องการหย่า เอาละฟังนะครับทางศาลจะให้โอกาสพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าทั้งสองคนอยากจะเปลี่ยนใจก็รีบเปลี่ยนซะนะ ไม่งั้นทางศาลเนี่ย จะปิดคดีในอีกสิบห้านาทีหลังจากนี้ อืม
พวกแกบ้าไปแล้วเหรอ เป็นอะไรไป จะทำลายชีวิตของตัวเองทำไม พวกแกน่ะ จะแยกกันอยู่ไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว แล้วพวกแกอยากกันได้ยังไง พูดมาหน่อยสิ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางฟังแม่ แต่ว่าแกฟัง ทำไมแกถึงเงียบล่ะบอกแม่ บอกแม่มานะ ยกเลิกการหย่า แล้วก็หยุดการหย่าซะนะ ฟังแม่นะ ได้โปรดยกเลิกการหย่า แม่ขอร้องล่ะ ได้โปรดเถิดนะลูก
แม่ สงบลงหน่อยนะ
เออเออ
สิ่งที่เกิดขึ้นมันถูกแล้ว
ไม่ไม่ถูกมันผิดไปหมดแล้วเออเออ
อาชนาเป็นอะไรไป เมื่อวานทั้งสองคนยังตกลงไม่หย่าเลย แล้ววันนี้เป็นอะไรไป เราไม่ได้พูดอะไรไป แม่เข้าใจผิด เราแค่เงียบ แม่คิดว่าเราตกลง แม่เข้าใจผิดงั้นเหรอ แกว่าอะไรนะ แม่เข้าใจแกดีมาตั้งแต่เด็กแล้ว แกยังบอกว่าแม่เข้าใจผิดเหรอ ไม่นะอาชู แกน่ะ แกโกหกแม่ ไม่อาชู บอกความจริงมา แกจะบอกว่าแกพร้อมที่จะหย่าในความกดดันแบบนี้ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเราขอให้แกหย่า แกก็กลับปฏิเสธ ครั้งนี้ทุกอย่างมาลงตัวแล้ว ทำไมแกถึงอยากจะหย่า
พี่ มันยังเหลือเวลานะ ศาลยังไม่ตัดสินใจทั้งสองคนนะ สามารถหยุดการหย่าได้ คิดดีๆนะพี่ พี่ ได้โปรดนะหนูขอนะ ได้โปรดนะ
มานาฟอย่าทำแบบนี้เลย หยุดการหย่าซะ ถ้าไม่เชื่อพ่อตัวเองก็ทำเพื่อพ่อกับแม่แกเถอะนะ นี่ลูก คู่รักของแกน่ะพระเจ้า พระเจ้าสร้างมาแล้ว แกสองคนไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลายมันนะอย่าทำแบบนี้เลย หยุดการหย่าซะหยุดซะมานาฟหยุดซะ นี่แม่ทำไมพวกนั้นต้องสร้างดราม่าแบบนี้ ดูแลวดราม่าจริงๆเลย
ช่างมันเถอะนะ เราน่ะดูดราม่าฟรีๆโดยไม่ต้องซื้อตั๋ว มันก็ดีจะตายไป สนุกไปเถอะ ยังไงก็อย่าอยู่แล้ว
อืม เรามาดูละครกันดีกว่านะแม่นะ <laughs> มานับฟังฉันนะการเสียสละของนายไม่มีผลดีกับใครทั้งนั้นเลยนะไม่มีใครได้อะไรเลยเข้าใจไหม นายกำลังทำคนหลายคนเจ็บเนี่ยเห็นไหมมานับ มานับ มันไม่มีเหตุผลเลยนะมันคือความโง่ที่สุดเลย นายกำลังทำลายความสุขของตัวเองอะนะเข้าใจไหมมานับ ไม่มานับ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
มานาบ อาธนา ลุงไม่รู้ว่าพวกแกมีเหตุผลอะไรนะแต่ลุงรู้ว่าการแยกกันของพวกแกนะ มันไม่ใช่ทางออกของปัญหาที่ดีเลย อาชู อะไรทำให้แกต้องทำแบบนี้ บอกมาสิว่าแกพยายามทำอะไรอยู่ แกกำลังทำลายความสัมพันธ์ของคนหลายคนอาชูพูดอะไรหน่อยสิแกเงียบทำไม บอกพ่อมาสิอาชู แกจะเงียบอยู่ทำไม
พี่มานับ เราอยู่โดยไม่มีพี่ไม่ได้นะ อย่าทิ้งเราไปเลยนะ พี่ พี่อย่าทำแบบนี้นะ หนูขอละ ได้โปรดเถอะนะ
มานาฟมีอะไร บอกเรามาเราจะได้ช่วยกันแก้ไข อาชนา คุณเชื่อใจผมใช่ไหม คุณพูดเสมอว่าผมช่วยคุณได้เสมอ ก็ได้ทั้งนั้นเรามาหาทางออกกัน เชื่อใจผมนะได้โปรดปฏิเสธการหย่าเถอะ ได้โปรดเถอะ
คุณมานาฟคุณอาชนะ ทั้งสองตัดสินใจภายใต้ความกดดันใช่ไหม ถ้าพวกคุณอยากจะได้เวลาเพิ่มเติมศาลก็สามารถจะให้เวลาคุณมากกว่านี้ได้นะ ศาลเชื่อว่าพวกคุณไม่ควรตัดสินใจภายใต้ความกดดันที่เกิดขึ้นแบบนี้ มันสำคัญมาก มันเป็นตัวกำหนดชีวิตของพวกคุณได้เลย
มานาบคิดอีกทีนะ ฟังศาลหน่อย อย่าให้เราร้องไห้เลยศาลให้เวลาเราแล้วนะ คิดหน่อยนะลูก ปฏิเสธไปเลยเออได้โปรด
อาชู ลูกยอมฟังหน่อยนะ ปฏิเสธการหย่าไปอาชู
หยุดหยุดหยุด อืม ตอบผมมาคุณมานับ นี่คือการตัดสินใจของเรา ก็ได้คุณมานับคุณอาชนะ จำไว้นะครับว่าทางศาล จะอนุมัติการหย่าของคุณมานับดาโมดาเดชมุก และคุณอาชนามานับเดชมุก หลังจากที่มีการดำเนินการเป็นทางการเรียบร้อยเรื่องนี้จะจบลงตลอดกาล
ฉันไม่มีทางให้อภัยแกสองคน เออ ไม่มีทางแน่นอน เออเออเออ
จะไปไหนนะ มีอีกอย่างที่หนู จะต้องทำเป็นอย่างสุดท้ายค่ะแม่
เธอ
ใครเหลือชลวนีหืม
ขอเข้าไปคุยข้างในหน่อยได้หรือเปล่าคะ ชรวนี
มาที่นี่ทำไมกัน เธอพรากทุกอย่างไปจากฉันแล้วนี่ เธอต้องการอะไรอีก เธอมาทำลายอนาคตกับความสุขของฉัน ความเห็นใจจอมปลอมของเธอน่ะ มันไม่มีทางชดใช้ได้ ทำไมเธอไม่เข้าใจล่ะอาชนะ พ่อคะ พ่อเชื่อมั่นในตัวเธอสินะ อาชนะที่แสนดี ไม่มีทางเห็นแก่ตัว นี่ยังไงล่ะ เห็นไหมว่าหนูคิดถูกแล้วล่ะ เธอน่ะทำตามแผนทำอะไรที่ต่ำๆได้สำเร็จแล้ว แล้วตอนนี้ ใช่ ยังจะมีอะไรอีกล่ะ
นี่ชลาวนี
ทุกคนคิดว่าเธอแสนดี ฉันกับพ่อเป็นคนร้าย ไปซะอาชนา ได้โปรดไปซะ ไปใช้ชีวิตตามสบายเลย ทิ้งฉันไว้ ทิ้งลูกฉันไปเลยนะ
ชลาวนีชลาวนีใจเย็นก่อนละขอละ
ไปเลย
อาชนะ พวกเธอไม่ยุติธรรมกับลูกสาวฉัน ฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้ แต่ความดีในตัวฉันห้ามฉันไว้ มันไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ได้ให้อภัยพวกเธอ ฉันไม่มีทางให้อภัยเธอได้ ไปจากที่นี่ซะ มานี่ลูก
ลุงคะ หนูมาที่นี่เพื่อพาชาราวนีไปกับหนู
ดีจังเลยอาชนะ เธอนี่น่าไม่อายจริงๆ หลังจากที่หลอกฉัน เธอกล้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ แล้วนี่จะให้ฉันไปอยู่ที่นั่นในฐานะอะไรกัน ในฐานะอะไร
เธอไปอยู่ที่นั่นในฐานะภรรยาของมานาฟชาราวนี และเธอก็จะได้ตำแหน่งลูกสะใภ้ของบ้านหลังนั้นชราวนี เพราะว่ามานาบกับฉันหย่ากันแล้ว
ว่ายังไงนะ จริงเหรอ
ค่ะลุง หนูกลับมาจากศาลแล้ว เราตัดสินใจกันแล้ว จากเอกสารทางกฎหมาย ตอนนี้หนูกับมานาไม่ได้เป็นอะไรกันอีกแล้ว
แต่แม่บอกว่า
ทั้งหมดคือการเข้าใจผิด ครอบครัวฉันกับครอบครัวของมานา คิดไปเองว่าเราตกลง ลุงคะ ลุงรู้จักมานาบดีนะคะ มานาบนะ เขารักษาคำพูดยิ่งกว่าชีวิตของเขา และสำหรับหนู มานาบสำคัญกับหนูที่สุด และมานาบ เขาจะไม่มีทาง ผิดคำพูดที่เขาได้ให้ไว้กับคุณ ไม่มีทางอย่างแน่นอนค่ะ และชราวนี วันนี้ จะเป็นวันสุดท้ายของฉันในบ้านนั้น หลังจากที่ฉัน ได้พาเธอไปที่นั่น ฉันจะไม่ไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีก เธอจะได้ไม่ต้องรู้สึก ไม่ปลอดภัย ฉัน ฉันจะไปจากที่นั่นและไม่กลับมาอีก ฉันอยากจะบอกเธอ ฉันอยากจะบอกเธอทุกอย่างชราวนี ฉัน อยากจะบอก ให้เธอเข้าไปในบ้านนั้นตามประเพณี ก่อนที่ฉันจะไป เธอจะทำตามที่ฉันขอได้หรือเปล่า ตอบฉันมาได้ไหมชราวนี เธอสัญญากับฉันได้ไหม